ครับกด confirm ไปเลย เรียบร้อยนะครับผมนะ ถอนสำเร็จก็ผมก็จะขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับกลับมาอยู่กับเว็บ TRC 20 TRX อีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตที่ผมจะทำการเติมเข้าไปอีกนะครับแล้วก็จะดูว่าขีดจำกัดการถอนมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็เว็บนี้นะครับถ้าเราสมัครนะครับเราจะได้รับประมาณ 8,000 TRX ฟรีๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็สุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่างแรกนะครับพอกดลิงก์ของผมเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกันหน้านี้นะครับพอหน้านี้เสร็จตรงนี้จะใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเราก็ตรงโค้ดนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับก็ปล่อยไปแล้วก็กด Sign up นะครับพอกด Sign up เสร็จก็กด Login ได้เลยนะครับ Login จะให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านโอเคนะครับผมนะแล้วก็เว็บนี้นะครับเราสามารถลงทุนได้ด้วยนะ แต่ผมก็บอกก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ถ้าใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาสมัครใหม่ก็จะได้ 8,000 TRX นะครับ ก่อนที่เราจะถอนได้นะครับสำหรับเว็บนี้เราก็ต้องเติมก่อนนะครับ เติมปุ๊บถอนปั๊บเลยนะครับถอนได้ปั๊บเลยนะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็บอกนะว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ถ้าใครคิดที่จะลงทุนนะครับควรให้ไปศึกษาดีๆก่อนนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็น รายได้จากการขุดบนคลาวด์นะครับ TRC 20นะครับในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ อัตราการถอนนะครับรายได้จาก ทุนนะครับฝากขั้นต่ำนะครับ5 TRX ขึ้นไปนะถอนได้ 2.8% ต่อวันนะครับอย่างเช่นเงินฝาก5 TRX ขึ้นไปก็อยู่ที่ 2.8% ถ้า 10,000 ก็อยู่ 3% 100,000 ก็อยู่ที่ 3.4% 500,000 อยู่ที่ 4% 1 ล้านอยู่ที่ 5% นะครับยิ่งยอดฝากสูงนะครับอัตราผลตอบแทนของเรานะครับก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็รางวัลเชิญนะครับไม่จำกัดนะครับก็อย่างผู้ใช้ระดับแรกนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่ 15% ระดับ 2 ก็จะได้เฮ้ยใช่ละระดับ2เราได้อยู่ที่ 3% ระดับ 2 เราไม่ใช่ดิระดับ 3 เราจะได้อยู่ที่ 2% ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนแบบของเราอะทำการเติมนะครับเราก็จะได้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็ตามระดับไปเลยเลเวล1เลเวล2ก็ประมาณนั้นแหละ 15% 3% 2% โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วก็ฝ่ายบริการทางลูกค้านะก็ถ้าใครแบบ อยากติดต่ออะไรก็สามารถติดต่อเขาไปได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของนี้ก็เป็นเอกสาร wallpaper นะครับผมนะของ โอเคนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้คือผมมารับตรงนี้นะครับ ทุกๆวันนะ 5%นะ ก็รับแบบนี้นะครับผมนะก็ TRX ตรงกระเป๋าพื้นฐานของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะก็ดูตามผมเลยนะครับ อันนี้คือผมดองไว้นะ บางครั้งผมก็มารับแต่อันนี้ก็เราจะได้ตามมาเลยประมาณ 400 TRX ขึ้นนะครับ เข้ากระเป๋าพื้นฐานของเรา แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมแชร์นะ แชร์ให้เพื่อนนะครับ กด Copy Link แชร์ไปทาง Facebook Line หรือกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ในโซเชียลนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ มันจะเป็นแบบ VIP นะ VIP 1สำหรับที่เราแบบถ้าเราเติมเข้าไปอ่ะ อันนี้มันจะเป็นการลงทุนแบบว่าเราให้เราอะทำการเติมเข้าไปแบบ ประมาณอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่นเราจะเป็น VIP 2 เราก็เติมไปแค่ 10,000 TRX 10,000 TRX เราจะถอนอยู่ที่ 3.00% ต่อวัน นั่นแหละ VIP 3 ก็โอ้โห 3.4% VIP 4 ก็ 4% ก็ตามนี้เลยนะครับนะก็สามารถแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย อันนี้ผมเติมไปแล้ว 19 TRX นะ ก็วันนี้ก็จะมาทำการเติมอีก แล้วก็ถอนให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ วันนี้นะ ก็โอเคเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะต่อนี่ผมเพิ่มเป็นหมื่นแล้ว แต่สำหรับใครที่ เพิ่งสมัครมาใหม่จะได้อยู่ที่ 8,000 TRX ฟรีๆเลย แล้วก็ถ้าเราจะถอนได้เราก็ต้องทำการเติมก่อนแล้วก็ ถึงจะถอนได้ แต่ไม่รู้ว่าขีดจำกัดจะเท่าไหร่นะ ก็ของผมเติม 19 TRX ขีดจำกัดก็อยู่ที่ประมาณ 0.53 นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็นี่เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ตรงนี้มันจะเป็นกระเป๋าพื้นฐาน ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าส่งเสริมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม กระเป๋าส่งเสริมก็เราก็จะได้มาจากที่เราแบบ เชิญเพื่อนนี่แหละนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของทีมนะครับ ทีมตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับเลเวล1ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 15% เลเวล2ก็จะได้ที่ 3% เลเวล2 3 ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2%ตามเลเวลเลยนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของเราที่เราจะได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าใครใช้เป็นเบอร์ไม่ใช่เบอร์ดิ ถ้าใครใช้เป็นโทรศัพท์มือถือ ก็เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเติมให้ท่านผู้ชมเห็น แล้วก็ถอนให้ท่านผู้ชมเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับนะว่าขีดจำกัดจะเท่าไหร่นะครับ ผมจะเติมไปอีกประมาณ6 TRX นะก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนั่นเลย นี่นะครับมาดูส่วนของตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะบอกนะครับ เติม TRX นะครับจำนวนเท่าใดก็ได้นะครับ เพื่อเปิดฟังก์ชันในการถอนนะครับ ก็ผมเคยเติมมาแล้ว 19 TRX นะครับ ผมก็ถอนทุกวันนั่นแหละสำหรับบัญชีพื้นฐานนะ ก็นั่นเลยนะครับท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเองนะครับ ว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับผมนะของผมไม่รู้จะคืนทุนเท่าไหร่นะครับผมนะ2วันของผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ1 TRX 2 วัน 4 วันจะได้อยู่ที่2 TRX นะครับนั่นแหละประมาณนั้นเลย ถ้า 8 วันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ4 TRX นั่นแหละตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะกดที่เงินฝากเลยนะ กดเงินฝากนะครับ คัดลอกที่อยู่ตรงนี้ไปยังกระเป๋า Binance นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเข้าไปยังกระเป๋า Binance นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำการเติม แล้วก็เติมเสร็จก็จะมา ทำการถอนนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับผมนะก็เติมเงิน เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะต่อเมื่อเราเติม ในแอป Binance เสร็จแล้วรอ5หรือ10นาทีแล้วเรามากดตรงนี้นะมันก็จะเข้าไปยังกระเป๋าของเราในเว็บตรงนี้เลยนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก5-10 นาทีนะส่วนของตรงนี้นะในการที่แบบจะเติมเข้ามาในเว็บนะครับนะก็ประมาณนี้เลย ก็ขั้นต่ำอยู่ที่5 TRX ขึ้นไป ถ้าเราจะเติมใน Binance ก็ต้องควรเติมอยู่ที่6 TRX นะแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ5 TRX นะครับ เพราะว่ามันเสียค่าธรรมเนียม1 TRX ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในแอป Binance กันเลยครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะวางเลยนะ
Let's
นี่วางไปแล้วก็ ใส่จำนวนไปผมจะเติมอยู่ที่6 TRX ก็ withdraw แล้วกด confirm โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเว็บเลยนะครับว่ายอดเงินเข้าหรือยังนะครับเดี๋ยวก็จะทำการถอนให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลย
โอเค โอเคนะครับ ก็ผมได้ทำการเติมไปแล้ว ก็กดตรงที่เติมเงินเสร็จสิ้นแล้ว รอ refresh ยอดเงินของผมเห็นไหม 24 TRX แล้วที่ผมเติมไปจากแรกๆผมเติมไป 19 ผมเติมไปอีก 5 ก็เป็น 14 24 TRX นั่นแหละ 24 TRX ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาดูว่าขีดจำกัดในการถอนจะมีเท่าไหร่นะครับ เพิ่มมาเป็น 0.67 ก็ทำการถอนกันเลย โอเคนะครับ ผมก็จะทำการใส่จำนวนที่ผมจะถอนแล้วนะ ก็ถอนได้ทุกวันเลยนะครับนะ today เนี่ยก็แบบ withdraw นั่นเลยนะครับผมนะทุกๆวันก็ จะก็ขีดจำกัดถอนในวันนี้ก็คือ 0.67 เหมือนกันนะครับ withdraw today นี่นะ ก็โอเคครับ กด confirm ไปเลย เรียบร้อยนะครับผมนะ ถอนสำเร็จ ก็ผมก็จะขึ้นให้ดูเลยนะครับ นี่ ถอนได้จริงๆ let's go นี่ ก็ท่านผู้ชมก็ตัดสินใจกันเอาเองนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ถ้าใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ ก็ผมก็ฝากบอกไว้แล้วนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ผมบักเต้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับผม